โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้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 นอโอ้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  นอ จะละเล่นจะเล่นจอยเสียงแคนลอยข้ามฟากทงเสียงพินดีดติดตรงเขาเรียกทรงกล่อมขับขานตุ้มเปิดตุ้มเปิดขบวนเสือเขาแห่กันโดดเด่นเป็นตำนานคนอีสานสืบกันมาคนอีสานสืบต่อกัน มา
แม่เลี้ยงสวัสดีครับ
อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่แล้วแต่ล้วนมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยและบุญใหญ่ขึ้นปีไม่ออกพรรษา สวนเสและเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใด มวนกันมาตั้งแต่ปางใด ฮีตของและของเก่าอีสานเฮาบอกเคยลืมต่อเติมและเสริมเติมบอกเคยลืมจำใส่ใจคำผูกและผูกฟังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไปบอกเหือดหายจากคนอีสานบอกเหือดหายจากคน อีสาน
ฮอดบุญเดือนหกยามฝนตกค่ำคืนน้องได้ยืนสะอื้นจนใจเจือนหนาวคักแท้นอ บ่เห็นผู้บ่าวให้ยาวๆตัวน้องมารอบ่รู้ตัวน้องบ่เจ้าคือต่อตะละลอลอลองเหี่ยวเบิ่งคนห้องเสียงจวดจูดบังไฟแสนน้องได้ยืนฟองเห็นแนมเบิ่งแผ่นพื้นก้อนที่ฟ้า มันเสือบ่ได้จากผู้สายอ่อนคำว่าจาสักแม่น้ำทั้งหามาเว้าสัญญาให้เฮาคืนนำ เสียงดังปัง ดังปัง ดังปังกะละว่าดังปังที่มาลงบุมบามคนวิ่งสนั่นเสียงดังปังที่มาลงบุมบามคนวิ่งสนั่นพุ่งทะยานไฟแตกอยู่ห่านก็เลยย่านสายคือจะให้เธอใส่ตั้งใจเสี ไหลมาละคักคักเฮ็ดให้ใจลืมน้อง คือของน้องน้องคงบอกของคนพ่อกระเทินอย่าบอกให้มันเศร้าห่วงหา
ชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ร่วมกับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน จัดทอดผ้าป่าขยะ ลดภาวะโลกร้อน ตามโครงการครอบครัวมหาดไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2567 โดยได้รับความร่วมมือจาก 7 ตำบล 68 หมู่บ้าน ของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน นำขยะรีไซเคิลมาร่วมทอดผ้าป่า ซึ่งส่วนใหญ่เป็นขวดพลาสติกและกระป๋องเครื่องดื่มที่ทำมาจากอลูมิเนียม เพื่อสร้างจิตสำนึกในการร่วมมือกัน ใส่ใจรักษาสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาปริมาณขยะ และลดภาวะโลกร้อน ด้วยวิธีคัดแยกขยะที่ยังมีประโยชน์ตั้งแต่ต้นทาง
หูสิบหูสิบหูสิบอ๋อละนา ลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบลืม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 หูสิบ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 
โอ้โห ข้างหลัง
โอ้โห
เซ็กซี่มาก เบิ่งซิปเด้อ ฮะ อย่าลืมรูด
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโค แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาราโค สิบบ่ฮูดมาโชว์คือคักแท้นออาย สั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้สาว สั่งบ่อยากอายตอนเว้านำผู้ สาวกางเกงในสีขาว คือเป็นไห้แท้นอ โอ้ โอ้ละนา
ขาวบ่พอขาดฮอดบอกดาก
กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออายกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่นออาย รุ่นใส่แบบสไตล์รุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อม คงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้เพราะคุณรูปหล่อ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ โอ้ละนา ขอบคุณนะคะ โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนา ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
แม่นหยังแม่นหยัง
วันที่ 5 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายสังคมคัดเชียงแสน นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน และนางวิลาวัณย์คัดเชียงแสน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานแม่บ้านมหาดไทย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าขยะ ลดภาวะโลกร้อน ตามโครงการครอบครัวมหาดไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2567 ณ หอประชุมอำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน มีกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน หน่วยงานภาครัฐ เอกชน เครือข่าย และสถานศึกษา เข้าร่วมพิธี โดยพระครูอนุกูลศีลสังวร เจ้าคณะตำบลผาบ่อง เจ้าอาวาสวัดผาบ่องใต้ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นางวิลาวัณย์ คัดเชียงแสน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอน ประธานแม่บ้านมหาดไทย อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ได้เปิดเผยว่า การทอดผ้าป่าขยะตามโครงการครอบครัวมหาดไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2567 เพื่อสนองนโยบายของกระทรวงมหาดไทย เรื่องการคัดแยกขยะ ลดภาวะโลกร้อน ซึ่งได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากประชาชนในทุกตำบล เป็นการรณรงค์ให้ประชาชนมีจิตสำนึกในการรักโลกและสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังสามารถเพิ่มรายได้ให้กับครอบครัว รวมไปถึงการลดขยะในชุมชน ทำให้ชุมชนมีความสะอาดน่าอยู่ และเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ผู้ที่พบเห็น ตลอดจนเป็นการหารายได้ สมทบกองทุนแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อนำไปใช้ด้านสาธารณประโยชน์ต่อไป
ปีที่แล้วนี่เราได้มาก็ไม่เยอะนะคะ ได้แค่ 40,000 กว่าบาท แล้วใน 40,000 กว่าบาทเนี่ยเราได้จัดซื้อสปอตไลท์โซลาร์เซลล์เพื่อเอามาส่องแสงสว่างในบริเวณที่เล่นกีฬาลานกีฬาต้านยาเสพติดของอำเภอเมืองค่ะ แล้วก็ที่เห็นผลอีกอันนึงคือเราได้ช่วยเหลือในการสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ผู้พิการที่บ้านใหม่ค่ะนั้นหนึ่งหลัง ก็ถือว่าเป็นผลงานที่มาจากการจำหน่ายขยะ แล้วก็เป็นผลงานของทุกๆท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันเป็นอย่างดี พอมาปีนี้เนี่ยที่ตั้งไว้ก็ยังคงเดิมค่ะ คือเราจะพยายามนำรายได้ที่การจำหน่ายขยะในวันนี้เนี่ยจะไปช่วยเหลือผู้ยากไร้เวลาเราลงพื้นที่แล้วไปเจอผู้ที่เขาได้รับความเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องประสบภัยในสาธารณภัยหรือว่าเป็นผู้ยากไร้เราก็จะช่วยค่ะ ตอนนี้มีแผนไว้แล้วว่าจะซื้อรถเข็นนั่ง แล้วก็ไม้เท้าสามขาสำหรับผู้ที่พิการแล้วก็ผู้ชราที่เขาต้องใช้ไม้เท้าค่ะ ตอนนี้เพราะว่ามีแจ้งเข้ามาแล้วว่ามีความต้องการในเรื่องนี้เราก็น่าจะเอาไปใช้จุดนี้ค่ะ